เพลง
หมาอีกตัว
หมาอีกตัว
ใช่แล้ว
เออ
ทำไม
ฮะ
หวานซ่าเลยนะ
หมาอีกตัวนะ
ใช่แล้ว
โอ้ มี
อะไร
หลายตัวเนาะ
มีหลายตัวมีเป็น10ตัวมีเป็นฝูงเลย
นัด
<laughs>
ยาอยู่ตลาดยากฮะ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปเรียกเขาอันนั้นที่รัก
เลย
เดี๋ยวว่าที่รักหนูนะ
เดี๋ยวก็คนนั้นที่รักเดี๋ยวก็คนนี้ที่รัก
<laughs> ไม่เคย
รักเข้าไปหมด
เรียกคนเดียว เรียกคนเดียวไม่เคยเรียกใครที่รัก
เรียกใครที่ว่าคนเดียวเรียกใคร
เรียกนัดคนเดียว อย่านะคุณพ่อคุณพ่อจะหางานให้นะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกวันนั้นเห็นเดินคุยอยู่ข้างถนนใครก็ไม่รู้
<laughs> ไปยืนคุยกับใครไม่เคยไปยืนคุยกับใครหรอกมีแต่คุณพ่อแหละ
ไม่ใช่เอ้ยยังอย่ามาเป็นนักขายน้ำแข็ง
อะไร
ปั้นน้ำเป็นตัว
แม่ถ้าหนูปั้นน้ำเป็นตัวพี่ก็ปั้นน้ำเป็นภูเขาแล้วแหละ เนี่ยฉันกล้าว่าเนาะ
โอ้
เออ
บ้า
ปะ
โอเค
โอเคแค่นี้แหละ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้ยมือนั่นนะผมเห็นอยู่ขับรถไปมานนท่านซื้อของเอ๊ะ ย่างสากไปพวกหูจักผมเพิ่นน่ะคุยกันอยู่ติ๊กผู้บ่าวมาหาโน่นนี่นั่นไม่เป็นนัดดอกนัดกับหูจักอยู่ก็เห็นอยู่เนาะ งานเพลงที่ถูกเปลี่ยนเข้ามาจากติ๋วเตียว คนละ นวนคร ชั้น5มื้อนี้บ่มีเวียกฟังอ้ายอยู่ ออนแอร์ออกอากาศมาทางนวนครตั้งแต่เช้าแล้ว ขอเปลี่ยนจาก ขอเก็บเครื่องใจมาเป็นด่วนบขส. ติดเครื่องชะลอสิกลับขอนแก่นเด้ออ้ายเด้ออาจัดไป